สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาดูอาจารย์ทอดแคบหมู
ตะหลิวมา
บอกอาจารย์ว่าก่อนจะทำให้โทรหาจะมาถ่ายตั้งแต่ทำนะ แต่อาจารย์เขาทำเสร็จแล้วเขาโทรเราก็เลยต้องเดินทางมาดูตอนเขาทอดแล้วครับ
ขึ้นได้ยังไง อยากเป็นท้องเลยเลิกไปที
นี่ ใส่น้ำเพื่อไม่ให้มันแตกใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
มิวจำคำที่ครูใหญ่เคยพูดอยู่บ่อยๆได้ปะ
นี่ครับ
ระฆังดี
เต็มกระทะอย่างเงี้ยทุกคน แต่พอ <laughs> เสร็จ
ถ้าเป็นแนนโนอะ
พอมันเสร็จแล้วมันจะหดใช่ไหมครับอาจารย์
แนนโนคงจะขึ้นแสดง
ใช่
แล้วมันก็จะเหลือ
แล้วก็ไม่ปล่อยให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียงหรอก
เหลือหน่อยเดียว
แต่ถ้าเราขึ้นแสดงแล้วเราทำไม่ได้ดีอะ
แต่แต่สิ่งที่เราได้ ได้น้ำมันหมูใช่ไหม
มันจะเสียชื่อเสียงโรงเรียนมากกว่านะคะ
ใช่ใช่ นี่ก็ให้น้ำมันงวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะละลายออกมาเอง
แต่มิวก็ใช้แขนซ้ายได้นี่ มิวเคยโพสต์ลงไอจีไม่ใช่เหรอ
แต่แต่เราต้องใส่ไอ้นั่นด้วยใช่ไหมอาจารย์ไอ้เกลือ
ใส่เกลือก่อน
นี่ค่ะ
หั่นหั่นหมูให้ได้ชิ้นที่เราต้องการแล้วก็ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนชา
ยืมหน่อยนะ
ล้างล้างกับเกลือใช่ไหม
แล้วก็ก็คลุกเข้ากับเนื้อหมู
ว่าไงไม่สาวน้อย เป็นลูกมือใช่ไหมเนี่ย
ยินดีด้วยนะมิว จะได้โชว์ความสามารถละ
ให้น้ำมันงวดปล่อยให้น้ำมันงวดก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยคนใหม่
น้ำงวดก็คือ ถ้าภาษาบ้านเราก็คือน้ำมันแห้งก่อนนะนะน้ำมันแห้งแล้วเดี๋ยวน้ำมันมันก็จะออก พอน้ำมันออกเดี๋ยวมันก็จะเริ่มสุกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้คือมันหมูมันแข็งนะครับไม่ใช่มันอ่อนนะมันแข็ง
ให้มันสุกเข้ากัน
นี่ครับ หลังจากที่เคี่ยวกันมานาน น้ำมันก็เริ่มออกแล้วครับน้ำมันออกอย่างเยอะ
ตอนนี้ก็เริ่มใช้ไฟกลางถึงไฟอ่อนนะ
เมื่อกี้ใช้ไฟแรงอยู่นะ
ใช่ตอนแรกตอนแรกมีน้ำมาใช้ไฟแรง
ตอนนี้ตอนนี้ใช้ ไฟแรง ตอนนี้ใช้ไฟกลาง แล้วก็น้ำมันก็เริ่มออก อีกสักพักหนึ่งออกเยอะกว่านี้ แล้วหมูเราก็จะเหลือง พอเหลืองแล้วก็จะใช้ไฟอ่อน
ทีนี้ก็ได้ปิดไฟ
คนเป็นระยะระยะ กันติดกระทะ
ไอ้บริษัทแนนโนมันทำได้ทุกอย่างจริงๆเหรอวะ ดูนั่นดิ
ไม่จำเป็นต้องมีอะ
คือมีคนถอดรองเท้าให้แล้วก็แบบขึ้นห้องนอนตอนเช้าหิวข้าว
น้ำมันเริ่มเยอะแล้วทุกคน
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ดูจะท่วมแคบหมูเราแล้วครับ
มึงมึงมึงกูสัญญาเลยเว้ยว่าถ้าใครหน้าไหนอะ
เราจะกินกับ ตำบักหุ่ง
แม่งทำข้าวของบ้านมึงพัง กูรับผิดชอบเองทุกอย่าง กูขอแค่ได้มีโอกาสไปบ้านมึงสักครั้งในชีวิตพอ
มันไม่ใช่เรื่องรับผิดชอบคือ
โหไดโน
ใกล้แล้วครับทุกคน ใกล้จะเริ่มใกล้ความจริงแล้วครับ
แม่ครับ มีผลไม้ไหมแม่
อ๋อแม่ปอกแตงโมไว้ในตู้เย็นนะ
รอเครื่องทำน้อยหนึ่งก็ได้ครับ
ยังออกไม่หมดจ้าหน่อย
เจอไหม
อีกสักน้อยหนึ่ง
เจอครับแม่
ใกล้แล้วครับทุกคน ใกล้จะเริ่มใกล้ความจริงแล้วครับ
แม่ครับ มีผลไม้ไหมแม่
อ๋อแม่ปอกแตงโมไว้ในตู้เย็นนะ
รอเครื่องทำน้อยหนึ่งก็ได้ครับ
ยังออกไม่หมดจ้าหน่อย
เจอไหม
อีกสักน้อยหนึ่ง
เจอครับแม่
ได้แล้วครับทุกคนได้ละได้ละนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้
สองแสน รวมกันทุกคนล้านสอง
นะ
หยิบเลย
อันนี้นี่คือที่เราจะชิม รสชาติ
เล่นไม่เล่น
กูไม่เล่น
อื้อหื
เกิดกูตายขึ้นมาทำไงวะ
อ
เออ
สุดยอดทุกคน
ยิงแข่ง
ร้อน
มึงอยากได้อะไรนะ chanel
อร่อยแล้ว
มึงได้ตั้งครึ่งโหลเลยนะเว้ย
มาจะตักใส่ละ
เอาไง
อร่อยแล้วอาจารย์
สัตว์เล่น เดี๋ยวกูโอนให้สองแสน
มึงอะ
เออ กูโอน
รสชาติดีไม่ต้องใส่น้ำตาลและเกลือ
มึง
น้ำจิ้มไม่ต้อง
นาโน
แบบเช็คปะ
ได้
ได้ไดโนล่ะ
อืมทุกคนดู อร่อยกรอบมากทุกคน
เดี๋ยวโอนให้ เยี่ยม
นี่ครับทุกคน ดู กรอบอร่อย อื้อหือร้อน
อ่ะ
กดไลค์
พวกน่าจะมาจาก
นี่ครับ
แต่ไม่มีช้อนเอาซ่อมมาไหม
ตำบักก๋วยเตี๋ยวกระตำบักก๋วยเตี๋ยวใส่ขนมเส้น อันนี้คือกากหมูที่เราทำตะกี้ มาเลยครับพี่น้องชาวเมียวเฮามากินข้าว
เอาอยู่ในตู้เย็นไงพ่อ
แต่จะถูกคลุมด้วยน้ำแข็งก่อนนะครับ
เอาเด็กๆลุย
แล้วก็ใส่ไปในลัง เทป
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเด้อ
หนึ่งลำเลียง
ขออนุญาตกินก่อนครับ
และเดินทางไปที่สถานที่แห่งหนึ่งครับ
เดี๋ยวจะบัดทันเด็กๆเขา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
ระยะทางในการเดินทาง 9 ชั่วโมงนะครับ
คอมเมนต์ได้นะครับ
จริงๆแล้วเราเดินทางเร็ว.